สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็นะครับ ทำข้อเหวี่ยงยืดถาวรให้ลูกค้านะครับผม ก็จะเจาะรูน้ำมันนะครับผมลูกค้าใส่ก้านเดิมนะครับผมอ่าเป็นก้านเดิมแท้นะครับ ก็ก้านเดิมแท้นะครับสามมิลถาวรใส่ห่วงนะครับผม ผมก็นะครับกำลังจะจัด นะครับข้อเหวี่ยงให้นะครับนี่ครับ ก็ข้อเหวี่ยงยืดเสร็จแล้วครับผมแต่ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญและละเลยไม่ได้นะครับก็คือการเจาะรูน้ำมันนะครับ รูน้ำมันนะครับผมจะขึ้นตรงนี้นะครับผมจากสลักลูกสูบนะครับนี่ครับ ขึ้นมานะครับมาเลี้ยงลูกปืนก้านนะครับผมนี่ครับลูกปืนก้านอยู่นี้นะครับแล้วก็จะสาดออกข้างก้านนะครับ สาดออกข้างก้านนะครับเพื่ออะไรครับผมเพื่อไปเลี้ยงนะครับลูกสูบนะครับสลักลูกสูบแหวนนะครับผมแต่ถ้าเป็นในกรณีก้านสูบสองจังหวะนะครับผมจะสังเกตได้ง่ายว่า สองจังหวะเขาจะมีผ่ารูมาแล้วนะครับผมนี่ครับผมก็สเต็ปสองจังหวะไม่มีน้ำมันเลี้ยงก้านนะครับแต่ใช้ทูทีเลี้ยงนะครับผมเวลาเราใส่กับข้อเหวี่ยงสี่จังหวะนะครับ น้ำมันเครื่องมันก็พอสาดเข้าได้นะครับผมก็บางรุ่นนะอย่างเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ย นะครับมันก็จะสาดเข้าได้นะครับ ก็สาดจากร่องฉีดน้ำมันนะครับผมที่อยู่ในรูแข้งนะครับข้างขวานะครับผม ก็มีไอนิดนึงก็ใช้ได้แล้วเพราะว่าสองจังหวะลูกปืนเขาจะเม็ดโตกว่าสี่จังหวะนะครับ เดี๋ยวเราเทียบขนาดลูกปืนให้ดูนะครับผมก็สองจังหวะนะครับก็จะเม็ดโตกว่าแต่จำนวนน้อยกว่านะครับ สี่จังหวะนั้นนะครับลูกปืนเม็ดเล็กแต่จำนวนเยอะกว่านะครับอันนี้ก็ น้ำมันก็ต้องเลี้ยงถึงหน่อยนะครับผมถ้าเกิดไม่เจาะรูน้ำมันจะใช้ได้แป๊บเดียวก้านหลวมก้านติดเลยครับนี่ตอนนี้เราก็กำลังจะเจาะรูน้ำมันนะครับผมเพื่อที่จะให้เลี้ยงก้านสูบกันนะครับผม ก็มาดูวิธีเจาะกันเลยครับผมนี่ครับ ก็เจาะเข้าไปนะครับผมง่ายๆครับให้ถึง แขนข้อเหวี่ยงด้านล่างนะครับผมอ่าให้เจาะทะลุห่วงเราก็จะเจอตาน้ำมันแล้วคล้ายๆกับเจาะรูน้ำบาดาลเลยครับเจาะตาน้ำบาดาลนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าพอเวลาทะลุแล้วนะครับผมเราก็จะน้ำมันลอง หยอดเข้าไปนะครับลองเช็คเข้าไปนะครับผม เพราะว่านะครับ รุ่นสี่จังหวะนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นนี้น้ำมันจะเข้าทางฝาคลัตช์นะครับปั๊มน้ำมันเครื่องจะปั่นฝาคลัตช์นะครับ ปั่นเข้ารูเลี้ยงเกียร์เลี้ยงฝาคลัตช์แล้วก็ไปฉีดเลี้ยงลูกแหวนปอกนะครับผม ก็เลี้ยงเยอะนะครับเลี้ยงคลัตช์สามก้อนด้วยนะครับผม ก็รุ่นนี้คนใช้เยอะนะครับข้อเหวี่ยงก็ส่งมาทำได้นะครับ หนึ่งถึงสอง วันก็เสร็จพร้อมส่งนะครับ สำหรับใครรีบก็มานั่งรอรับหน้าร้านได้เลยนะครับก็ไม่ว่ากันครับถ้ารอได้นะครับก็ จัดให้เลยนะครับผม อันนี้ก็เราเจาะนะครับใกล้จะทะลุแล้วนะครับผม ฟังจากเสียงนะครับที่เราเจาะเข้าไปนะครับผม มันไม่มีขี้ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับ ก็ใกล้จะทะลุแล้วแหละนะครับคาดว่านะครับ ใกล้จะทะลุแล้วนะครับผม ก็ อันนี้ก็เป็นรูแบบเท่าขนาดของเดิมของข้อเหวี่ยง standard เลยนะ รูสวยนะครับเนี่ยครับไม่บาดมือไม่มีขี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเช็คดูนะครับเราจะ ดูทางเดินของมันนะครับทางเดินของมันนะครับผมจะเข้าไปนี่นะครับมาวนคลัตช์สามก้อนนะครับผมมาเข้ารูนี้ต่อเข้ารูนี้เสร็จมาออกรูนี้นะครับผมรูนี้ไม่ใช่นะรูนี้ของเฟืองโซ่เราลิ้นขออภัยเฟืองปั๊มครับเดี๋ยวเราจะหยอดน้ำมันรูนี้นะครับมันจะต้องออกสองรูนี้ นะครับถ้าเราเจาะทะลุนะถ้าเราเจาะไม่ทะลุมันก็จะไม่ออกนะครับผม อันนี้ก็สำคัญนะครับก็อย่าลืมกันให้ได้เลยไม่งั้นก้านพังไวครับ นี่ครับอ่าเราหยอดเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ยังไม่เต็มนะครับ นี่ครับหยอดเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตว่า มันจะออกรูนี้ได้เห็นไหมครับมันเริ่มเต็มแล้วนะครับ อ่าก็หยอดรูนี้มานะครับ รูนี้ไม่ใช่นะครับหยอดรูนี้มาจะบอกสองรูนี้นะครับเดี๋ยวลมลมเป่าเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ ลองตั้งข้อเหวี่ยงขึ้นนะครับผมจะเห็นชัดกว่านะครับผมตั้งข้อเหวี่ยงขึ้น นี่ครับก็ตั้งข้อเหวี่ยงขึ้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเอาลมเป่า นะครับลมเป่าเลย มาออกรูนี้เลยเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็ ใช้ได้นะครับผม มันทะลุแล้วนะครับแต่จริงๆเราลมเป่ารูนี้มันก็จะออกรูนี้แล้วออกนี่ด้วยนะครับ อ่าน้ำก็จะหยดออกติงติงติงเลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเจาะรูนะครับนี่ครับ เห็นเป็นรูลงไปเลยครับทะลุถึงเลยนะครับด้านล่างตำแหน่งเดิม นะครับตำแหน่งเดิมเลยนะครับอันนี้ก็น้ำมันเครื่องขึ้นปกติใช้งานทนทานแม้จะมีการยืดถาวรแล้ว นะครับผมแต่ก็ยังใช้เหมือน เดิมๆอยู่นะครับก็จะได้ซีซีช่วงชักเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเจาะรูน้ำมันให้เหมือนเดิม นะครับผมอันนี้ก็เตรียมเอาไปอัด แล้วนะครับผมนี่ เตรียมเอาไปอัดนะครับแล้วก็จะมาเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับผมสนใจส่งมาได้ครับงานข้อเหวี่ยงยืดถาวรนะครับ